ไม่เคยหรือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลามาก่อน แต่ผมเคยอยู่ในเหตุการณ์นั้น
ผมผมอยู่
และผมรู้ว่าไอ้ความกลัวเป็นยังไง ผมรู้ว่าเลือดมันเป็นยังไง ผมได้ยินเสียงปืน ผมรู้ ผมเห็นคนตายบนตึกกตป ที่เขาเผาแล้วก็ไม่กล้ากระโดดลงมา เราไปเผากรมประชาสัมพันธ์กัน เราขวดน้ำมาจากไหนไม่รู้ มีเศษกระดาษขวดน้ำมัน แล้วก็ หลายอย่างที่ยังระลึกอยู่ในความทรงจำ ผมเชื่อว่า ในสมัย สิบสี่ ตุลานู้น ความรู้ในเรื่องของประชาธิปไตยของพวกเรายังไม่ลึกซึ้งเท่ากับเด็กรุ่นใหม่ในสมัยนี้ สมัยก่อนเราเพียงรู้ว่าเราอยู่ในมหาวิทยาลัย เขาสอนอย่างหนึ่ง แต่โลกนอกประชาธิปไตยเป็นอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เกิดความสับสน ผมเชื่อว่าการลุกขึ้นของนักศึกษาในสมัยนู้น ไม่ใช่เป็นเพราะว่าต้องการประชาธิปไตย แต่เป็นเพราะว่าเกิดความสับสนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกรั้วมหาวิทยาลัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่า ประชาชนนิสิตนักศึกษาและเด็กรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ ได้รู้จักคำว่าประชาธิปไตย ได้รู้จักคำว่าความเป็นธรรม ความยุติธรรม และความเท่าเทียมกันอย่างลึกซึ้งมากขึ้น มากขึ้นกว่าในอดีตเยอะ ผมเชื่อว่าการต่อสู้จากวันนี้ไป จะมีกระบวนการที่ลึกซึ้งที่เข้าใจในกระบวนวิธีการและเข้าใจใน ระบบประชาธิปไตยมากกว่าการต่อสู้ตามกระแส ถึงแม้ว่าประชาชนจะดูว่าสยบยอม แต่ไม่ใช่ครับ เพราะประชาชนจะสู้เพื่อชนะไม่สู้เพื่อตาย และประชาชนจะชนะและจะมีชีวิตอยู่ในระบบประชาธิปไตยต่อไป โดยที่ไม่ตายนะครับ วันนี้ขอรำลึกถึงเพื่อนเราที่จากไป และเพื่อนเราที่ยังสู้ต่อ แล้วก็ยังรำลึกถึงเพื่อนๆที่ต่อสู้ใน สิบสี่ ตุลา แต่ได้หันหน้าไปสวามิภักดิ์ต่อเผด็จการ เราจะรำลึกและจะจำหน้าพวกท่านไว้ พวกท่านเคยอ้างตัวเองว่าเป็นผู้นำของพวกนิสิตนักศึกษา เป็นผู้นำระบบประชาธิปไตย แต่วันนี้กวาดตาไปมองทั่วแผ่นดิน เราเห็นกบฏของอุดมการณ์นั้นชัดแจ้ง เรารู้ว่าคุณเป็นใคร เรารู้สันดานของคุณที่เผยออกมาในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นคนที่ต่อสู้และก็เป็นผู้นำของประชาธิปไตย เป็นผู้นำในการต่อสู้ได้ อย่ากบฏต่อประชาชนต่อไปอีกเลยครับ
ก็ เริ่มพิธีบายศรีนะครับครับให้ ให้ อะไรอะให้กำลังใจ